ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ช่องของผมนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ เป็นช่องนนพาเที่ยวฟาร์มเกษตรนะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับ ปีสองห้าหกห้านี้นะครับ ครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มาอบรมที่สมาคมพัฒนาควายไทยนะครับ ที่วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีอุทัยธานีนะครับ ครับ ยังไงก็ต้องขอบใจนะครับ น้องเฟิร์นนะครับ ก็แนะนำนะครับ ว่ามีการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของสมาคมนะครับ ผมก็เลยได้มาอบรมในวันนี้นะครับ คือวันที่ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ ครับ จากที่ผมนะครับประกอบกิจการเลี้ยงควายนะครับ หรือว่าควายเนื้อควายไล่ทุ่งนะครับ ก็เลี้ยงมาได้สองปีกว่าๆแล้วนะครับ หลังจากที่พ่อของผมเสียชีวิตไปนะครับ ก็เดิมทีนะครับ ผมเองก็ทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ รับเหมานะครับ เป็นผู้คุมงานก่อสร้าง แล้วก็ให้เช่าเกี่ยวกับเครื่องจักรประเภทรถแบ็คโฮหกล้อดัมนะครับ หลังจากพ่อเสียชีวิตนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านได้เลี้ยงควายเนื้อควายไล่ทุ่งไว้นะครับ ผมเองก็เลยกลับมาที่บ้านหลังจากพ่อเสียนะครับ ก็มาดูแลแม่นะครับ แล้วก็ควายที่เลี้ยงไว้เนี่ยก็คือทางแม่เขารักนะครับ ก็ยังจะเก็บไว้นะครับ ผมก็ปิดกิจการทั้งหมดนะครับ ก็มาต่อสารเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงควายนะครับ จากที่ลงมือเลี้ยงควายนี้นะครับ ก็เป็นการเลี้ยงแบบไล่ทุ่งนะครับ ซึ่งไม่ได้มีมาตรฐานในความคิดที่ผมตั้งใจไว้นะครับ แต่ถ้าจะเลี้ยงต่อไปนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ จากควายไล่ทุ่งก็เข้าสู่ฟาร์มนะครับ หรือว่าเลี้ยงควายแบบมืออาชีพนะครับ ครับ จากระยะเวลาตอนนี้นะครับ ผมก็เริ่มปรับเปลี่ยนควายไล่ทุ่งนะครับ เข้าสู่ระบบฟาร์มนะครับ เดิมทีก็ไม่ได้มีเป้าหมาย หรือว่าวิชาการความรู้อะไรนะครับ แต่ตอนนี้หลังจากที่ผมมาอบรมวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้แล้วนะครับ ก็เริ่มมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ด้วยต้นปีหน้านี้นะครับ ก็คือ สองห้าหกหก นะครับ ก็จะเริ่มจัดตั้งโครงสร้างฟาร์ม จดทะเบียนฟาร์มต่างๆนะครับ ครับ และก็ทั้งนี้นะครับ ในวันที่อบรมนะครับ ผมเองก็ได้สมัครเป็นสมาชิกของสมาคมพัฒนาควายไทยเป็นที่เรียบเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นก้าวแรกของการพัฒนาที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ได้อบรมความรู้ ที่เป็นไปของสมาคมต่างๆนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับจนถึงห้าโมงเย็นนะครับก็ได้ความรู้ ความเข้าใจอย่างเต็มเปี่ยมตลอดทั้งวันนะครับ ครับแล้วก็ช่วงบ่ายเองนะครับผมก็ไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงควายเนื้อนะครับ แล้วก็ รับฟังเกี่ยวกับเรื่องการ จัดตั้งฟาร์มนะครับ แล้วก็จดทะเบียนฟาร์มต่างๆนะครับ ครับแล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็ได้ถ่ายทำนะครับแล้วก็ตัดต่อคลิปเพื่อเป็นการแชร์ความรู้นะครับให้กับผู้ที่สนใจเลี้ยงควายนะครับ ผมถ่ายคลิปนะครับลงคลิปไปก็ตั้งแต่คลิป อี พี ที่สิบแปดนะครับจนถึงคลิป สามสิบสองนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง ของที่ผมไปอบรมในวันนั้นทั้งหมดนะครับก็เอามารวบรวมตัดต่อให้ ผู้ติดตามนะครับผู้รับชม ก็ได้ เข้าไป เปิดดูนะครับแล้วก็รับรู้ไปด้วยกันนะครับ จะได้มีแนวทางโอกาสหน้าจะได้ชวนกันไปอบรมด้วยกันนะครับ ครับเป้าหมายของผมนะครับก็ที่จะจัดตั้ง ฟาร์มมาตรฐานนะครับก็เพื่อ อ่าให้ดูแลจัดการควายได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นการดูแลรักษาปลอดโรคนะครับแล้วก็การพัฒนา ควายเนื้อนะครับไปจนถึง พัฒนาจนมีพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ แล้วก็เป้าหมายสูงสุดก็คืออาจจะมีโอกาสได้ประกวดควายสวยงามในอนาคตนะครับอันนี้ก็คือคิดไว้นะครับ นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องเดิมนะครับที่ทำมาแล้วเกือบสองปีนะครับก็คือ ช่องแล้วแต่นนท์ Channel นะครับ ส่วนช่องที่สองนะครับก็คือ จัดทำนะครับ ทำช่องนี้นะครับเป็นช่องที่สองก็คือ เมื่อเดือนกรกฎาคมสองห้าหกห้านี้นะครับก็ล่วงเลยระยะเวลามาตอนนี้ก็ จะร่วมครึ่งปีแล้วนะครับ และอีกช่องหนึ่งนะครับก็เป็นช่อง กิจการเก่าของผมนะครับ รถแบ็คโฮหกล้อดำนะครับ เบื้องต้นนะครับตอนนี้ก็คือ จะทำเป็นสามช่องนะครับแล้วก็สามแนวทาง ของการทำคลิปนะครับ เพราะว่าเดิมทีนะครับผมใช้ช่องแล้วแต่นนท์ Channel เนี่ย คือ เป้าหมายคอนเทนต์เริ่ม หลากหลายนะครับไม่มีแนวทางที่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็เป็นเพิ่มผู้ติดตามใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับเข้าไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็เป็นการ เล่าเรื่องสตอรี่โดยแล้วแต่นนท์ Channel นะครับ